ทุนสีเทานะครับ
เออ
ล่าสุดเนี่ยคุณชูวิทย์ก็ยังคงออกมาจี้ไม่เลิกครับไม่ว่าจะออนไลน์หรือออฟไลน์นะครับก็ล่าสุดมีการโพสต์
ครับ
เฟซบุ๊ก ย้ำนะฮะว่าเรื่องทุนจีนสีเทาเนี่ยเป็นคดีสะเทือนวงการยุติธรรมครับอัยการต้องเร่งสั่งฟ้องให้ทัน สิบสาม มกราคมนี้นะครับและต้องทำงานแบบตรงไปตรงมาด้วยครับในประเด็นนี้ครับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับอดีตเจ้าของธุรกิจอาบอบนวดและก็อดีตนักการเมืองครับมีการโพสต์
ครับ ครับ
เฟซบุ๊ก ระบุนะฮะว่าคดีของตู้ห่าวสะเทือนวงการยุติธรรมครับคดีใหญ่ระดับประเทศเกิดขึ้นจากประกายไฟของจินหลิงครับขยายผลไปยังทุกวงการของกระบวนการยุติธรรมก็ต้องการให้สังคมได้รับรู้การทำงานทุกขั้นตอนที่ไม่มีปรากฏในสื่อครับโดยวันนี้ขอทำความเข้าใจว่าใครทำอะไรในคุณชูวิทย์แจกแจงเลยนะ
โอ้นะฮะ
โดยเริ่มต้นจากตำรวจครับโดยมีผบชนครับเป็นหัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวนทำคดีจินหลิงครับและการขยายผลที่เกี่ยวข้องไม่ว่าท็อปวันขับวันพัทยาที่รองโจ๊กจับมาเพื่อนำรวบรวมไว้ในสำนวนครับต่อมาเป็นทางอัยการสูงสุดสั่งตั้งคณะทำงานตามที่ผมร้องขอกับท่านไว้เมื่อวันที่
ครับ ครับ
เก้า ธันวาคมแต่เมื่อผมเป็นเพียงบุคคลธรรมดาจึงให้ทางบชนเนี่ยตั้งเรื่องส่งให้อัยการสูงสุดครับและได้ให้คณะทำงานมีผบตรและผบชนครับร่วมคณะในการพิจารณาว่าเป็นคดีอาชญากรรมข้ามชาติหรือไม่โดยวันนี้มีการประชุมนัดแรกครับอย่างไรก็ดีคดีจินหลิงครับผบชนเนี่ยรับแยกออกไปและสำนวนจะหมดเวลานับจากวันที่
อืม
ยี่สิบหก ตุลาคม หกห้า จะสิ้นสุดครบ เจ็ด ฝาก แปดสิบสี่ วันครับประมาณวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับดังนั้น
ครับ
คุณชูวิทย์ย้ำว่า
ดังนั้น
กรุณาอย่าหยุดทำงานช่วงปีใหม่ครับ
เออห้ามหยุด
ทำงาน เก้าโมงเช้าถึง สี่ทุ่มทุกวันเพราะเวลาเหลือน้อยเต็มทีก็ขอให้กำลังใจตำรวจทุกท่านในทีมเพราะอัยการต้องสั่งฟ้องคดีให้ทันไม่งั้นนายตู้ห่าวจะหลุดระยะเวลาฝากขังหากฟ้องไม่ทัน
เออ ฮะ
สิบสาม มกราคม หกหก ส่วนคดีอาชญากรรมข้ามชาติยังสามารถขยายเวลาได้ผมได้ยื่นร้องต่ออัยการสูงสุดและรองอัยการสูงสุดขอเข้าร่วมชี้แจงข้อเท็จจริงกรณีนายตู้ห่าวครับและคดีอาชญากรรมข้ามชาติโดยมีข้อมูลที่ไม่ได้เปิดเผยอีกมากอันเป็นการจัดการสั่งการช่วยเหลือยุยงอำนวยความสะดวกให้คำปรึกษาในการกระทำผิดขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติครับพี่โอครับ
อืม เออจริงๆอยากให้คุณชูวิทย์เนี่ยนะไปนั่งอยู่ที่โฆษกเลยนะ
ครับ
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยนะ
ตามจี้เลยนะ
เพราะละเอียดมากนะ
จี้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 
มาเป็นขั้นเป็นตอนอย่างเงี้ยเรามองเห็นภาพเลยนะ
ครับ ครับ
ว่าคดีมันไปถึงไหนยังไงแล้วจากคุณชูวิทย์นะ
ใช่ครับมันทำให้ประชาชนตามคดีได้ทันไง
ถูกต้องเพราะนั้นก็ต้องช่วยกันอ่ะไปดูที่
ครับ อืม
ดี เอส ไอ กันบ้างคุณผู้ชมนะครับบอกว่าวันนี้มีการออกหมายเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด บริษัทของนายตู้ห่าวนะครับ โดย ดี เอส ไอ ครับทำงานรวดเร็ว ขยายผลไปได้อีก จนพบถึง สี่สิบ บริษัทที่เกี่ยวข้องนะครับ เริ่มวันที่ สาม มกราคม หกหก หมายเรียกมารายงานตัวกับ ดี เอส ไอ ให้ปากคำคดีฟอกเงิน นอมินี เส้นทางการเงิน พัวพันถึงใคร ต้องเรียกมาสอบให้หมด และหากพบหลักฐานเกี่ยวข้อง ต้องแจ้งดำเนินคดีข้อหาสมคบฟอกเงินด้วย นี่คุณชูวิทย์บอกนะฮะ
ครับ
การทำงานไม่ได้มีอะไรขัดแย้งกับท่านผบชน เป็นการติเพื่อก่อไม่ใช่ทำลาย คุณชูวิทย์บอกนะฮะ
ครับ
คุณชูวิทย์บอกว่าต้องผนึกกำลังกำจัดพวกเนรคุณประเทศที่ให้ร่มเงาอาศัยแล้ว กลับกินบนเรือน แต่ไปขี้รถบนหลังคา คุณชูวิทย์บอกผมได้พยายามอย่างยิ่งในฐานะประชาชนที่ไม่มีอำนาจ ไม่มีตำแหน่งแห่งหน จึงย่อมมีข้อจำกัดมากมาย แต่จากประสบการณ์โดนคดีมาแล้วเกือบ ยี่สิบ คดี อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัว
ครับ ส่วนตัว
ติดคุกมาสามรอบ
อันนี้ก็ประสบการณ์ส่วนตัวเหมือนกัน
เออนะ ลูกเล่นต่างๆเนี่ยก็ได้เรียนรู้ จึงพยายามสุดความสามารถ ดักทางอุดรูรั่วเท่าที่ทำได้ ท่านผบชน ทำงานของท่านให้ดีที่สุด
อืม
<laughs> ฮะ
ครับ
สั่งได้เหรอ
ฝากสั่งได้
สั่งได้เหรอ นะฮะ เพราะหากนายตู้ห่าวหลุดคดีแล้วก็มีคนได้พังกันเป็นแถบๆด้วย
คือคุณ